สวัสดีค่ะนะคะวันนี้นะคะพี่บาเบลจะมาเฉลยนะคะข้อสอบเคมีวิชาสามัญปี สองห้าหกสี่ นะคะข้อที่ หก นั่นเองนะคะซึ่งยังคงอยู่ในนะคะ เนื้อหานะคะบทพันธะเคมีนะคะน้องๆ นะคะอยู่ในเคมีม สี่ เทอมหนึ่งเหมือนเดิมนะคะ อ่ะ โจทย์ข้อที่หกเนี่ยพูดถึงนะคะเรื่องรูปร่างโมเลกุลนะคะลองมาอ่านโจทย์พร้อมกันถ้าดึงอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวนะคะออกจากอะตอมของ เอ็กซ์ อี นะคะในโมเลกุลของ เอ็กซ์ อี เอฟ สี่ จำนวนหนึ่งคู่ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงรูปร่างโมเลกุลได้รูปร่างใหม่นะคะ หลักขั้นรูปร่างเดิมและรูปร่างใหม่ของโมเลกุล เอ็กซ์ อี เอฟ สี่ ตามทฤษฎีของ วี เอส อี พี อาร์ เนี่ยข้อใดถูกต้องนะคะโดยเนี่ยกำหนดให้เลขอะตอมของ F เนี่ยเป็นเก้านะคะแล้วก็ เอ็กซ์ อี เนี่ยเป็นห้าสิบสี่ สิ่งที่โจทย์ข้อนี้ถามก็คือรูปร่างเดิมกับรูปร่างใหม่ เพราะนั้นนะคะเราต้องคิดรูปร่างทั้งก่อนที่เราจะดึงอิเล็กตรอนออกมานะคะกับหลังดึงนะคะสังเกตว่าโจทย์บอกว่าถ้าดึงอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวออกมาเท่าไหร่ลูก ออกมาหนึ่งคู่นะคะหนึ่งคู่นะคะโอเคนะ นะคะ ทีนี้นะคะ เรื่องนี้ไม่มีอะไรเลยนะคะก็คือเราหารูปร่างแค่นั้นเองนะคะก่อนดึงกับหลังดึงโอเคไหมนะคะอ่ะ เอ็กซ์ อี เอฟ สี่ นะคะ เรากำลังจะคิดก่อนดึงค่ะน้องๆ เอ็กซ์ อี เนี่ยอยู่หมู่แปด หมู่แปดเขาจะมีเวเลนซ์ อิเล็กตรอนเท่ากับแปด โอเคนะส่วนฟลูออรีนนะคะเขาอยู่หมู่เจ็ด หมู่เจ็ดก็จะมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเป็นเท่าไหร่ลูก เป็นเจ็ดโอเคไหมนะคะเราต้องรู้อย่างนี้ก่อนนะคะเพราะว่าเวลาที่เราจะเอาไปคิดรูปร่างมันต้องมีการนะคะคิดเรื่องการสร้างพันธะถูกไหมนะคะซึ่งการจะสร้างพันธะนะคะระหว่างอะตอมเนี่ยนะคะที่เป็นสารประกอบโควาเลนต์เราจะต้องใช้วาเลนซ์อิเล็กตรอนหรืออิเล็กตรอนนอกสุด เพราะฉะนั้นนะคะเราต้องรู้ก่อนนะคะว่าวาเลนซ์เท่าไหร่โดยวาเลนซ์อิเล็กตรอนเนี่ยนะคะมันจะมีค่าเท่ากับนะคะ อ่าหมู่ที่อ่าอะตอมนั้นเองอยู่ในตารางธาตุโอเคไหมถ้าอยู่หมู่แปดวาเลนซ์เป็นแปดอยู่หมู่เจ็ดวาเลนซ์เป็นเจ็ดแบบเนี้ยนะคะทีนี้นะคะโจทย์ข้อนี้ถ้าสมมติว่าใครจำไม่ได้ว่า เอ็กซ์ อี เนี่ยอยู่หมู่แปด นะคะหนูก็ต้องไปนั่งจัดเรียงอิเล็กตรอนนะคะเลขอะตอมของ เอ็กซ์ อี เนี่ยเป็นห้าสิบสี่ดังนั้นถ้าหนูเอามาจัดจะได้เป็นสอง แปด สิบแปดนะคะ สิบแปด แล้วก็แปด โอเคไหมนะคะมันจะรวมกันนะคะได้เท่าไหร่ลูกห้าสิบสี่พอดี นะคะซึ่งเวเลนซ์เนี่ยเป็นแปดเพราะฉะนั้น เอ็กซ์ อี จะอยู่หมู่แปดแบบเนี้ยนะคะ อ่ะถ้าใครจำไม่ได้ก็ต้องมานั่งจัดก็คือจะเสียเวลาเวลาไปทำข้อสอบวิชาสามัญซึ่งต้องแข่งกับเวลาเลย นะคะแล้วก็ต้องใช้ความเร็วเนี่ย ถ้าหนูจำไม่ได้เลยเนี่ยนะคะมันจะทำไม่ได้ทันทีซึ่งก็ทำให้เสียเวลาในการทำไปแทนที่จะทำเสร็จไว เพราะฉะนั้นข้อนี้ถ้าเราจำได้ว่า เอ็กซ์ อี อยู่หมู่แปดคือมันจะไวมาก ส่วนฟลูออรีนเนี่ยนะคะเรารู้อยู่แล้วว่าอยู่หมู่เจ็ดเนาะนะคะอันนี้ basic ก็ต้องรู้นะ อ่ะทีนี้พอเราจะไปนะคะ สร้างนะคะพันธะนะคะ เราต้องคิดก่อนนะ เอ็กซ์ อี เนี่ยนะคะ มันมีวาเลนซ์เป็นแปดเนี่ยนะคะเฮ้ยมันครบแปดแล้วอะนะคะมันจะสร้างพันธะอีกทำไม นะคะ น้องก็อาจจะเอ๊งงใช่ไหมนะคะส่วนฟลูออรีนฟลูออรีนเนี่ยนะคะเวเลนซ์ฉันเป็นเจ็ด นะคะฉันอยากเสถียรฉันก็ต้องขาดอีกหนึ่งฉันต้องการอีกหนึ่งตัว ถูกไหมนะคะอ่ะหลักนะคะในการนะคะคิดรูปร่างโมเลกุลข้อที่หนึ่งนะคะเราต้องจำให้ขึ้นใจเลยว่าอะตอมข้างเคียงนะคะ เราต้องทำนะคะให้ครบแปดให้ได้ นะคะ โอเคไหมยังไงก็ต้องครบแปดยกเว้นไฮโดรเจนอย่างไฮโดรเจนเนี่ยนะคะมัน ครบได้แค่เป็น duet ก็คือครบได้แค่สองโอเคไหมนะคะอะตอมข้างเคียงต้องครบแปดให้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ X E F สี่ เนี่ยหนูต้องทำ F นะคะให้ครบแปดนะคะส่วนข้อที่สองนะคะคืออะตอมกลาง อะตอมกลางนะคะ ถ้าทำได้ให้ทำให้ครบแปดแต่ถ้าทำไม่ได้จริงๆไม่เป็นไรนะคะเพราะนั้นถ้าทำไม่ได้เนี่ยมันก็คือจะเป็นสองอย่างก็คือเกิน octet นะคะกับขาด octet โอเคไหม คือถ้าทำได้ต้องทำให้ครบแปด ใช่ไหมแต่ถ้าทำไม่ได้จริงๆก็ไม่เป็นไรก็ปล่อยมันขาดหรือเกินไปจบนะคะทีนี้นะคะ X E เป็นแบบนี้ใช่ไหมเราก็อาจจะเอา F มาก่อน นะคะถ้าใครเนี่ยนะคะยังไม่ ยังไม่คล่องหรือทำข้อนี้ไม่ได้นะคะในการคิดพันธะนะคะหรือรูปร่างเนี่ยนะคะ F เนี่ยต้องการอย่างละหนึ่งถูกไหมเพราะฉะนั้นทำได้อย่างเดียวเลยคือสร้างพันธะเดี่ยว นะคะสร้างพันธะเดี่ยว coordinate ไม่ได้นะคะถ้าให้ยืมเนี่ย F จะเกินแปดทันทีซึ่งมันจะผิดหลักเราต้องทำข้อหนึ่งก่อนเพราะนั้นเราต้องการให้ F ครบแปดเราต้องสร้างพันธะเดี่ยวก็คือ X E เนี่ยนะคะมันจะนะคะแชร์ อิเล็กตรอนนะคะกับฟลูออรีนอย่างละหนึ่งโอเคไหม นะคะเพราะนั้นนะคะฟลูออรีนเนี่ยมันก็จะครบแปดแหละโอเคปะ เนี่ยนะคะแชร์กันอย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่ง นะคะ เพราะนั้น เอ็กซ์ อี เนี่ยตอนแรกมีอยู่แปดใช่ป่ะแชร์กับฟลูออรีนเนี่ยไปอย่างละหนึ่ง ทั้งหมดสี่ตัวก็คือใช้ไปสี่เพราะนั้นนะคะ เอ็กซ์ อี จะเหลือวาเลนซ์เนี่ยอยู่สี่ นะคะเหลือสี่อิเล็กตรอนสี่อิเล็กตรอนก็คือสองคู่โดดเดี่ยว ทันไหม เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่เราได้ก็คือมีอยู่ สี่แขน ใช่ สี่แขนนะคะแล้วก็สองอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว นะคะเรานึกถึงรูปอะไรลูกสี่แขนสองอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว นะคะ ต้องเป็นสี่เหลี่ยมเบนลาบนะคะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าสมมติมาวาดรูปใหม่เนี่ยนะคะมันจะต้องเป็นแบบนี้ลูก อ่ะก็คือสี่เหลี่ยม แบนราบโอเคไหมอันนี้คือก่อนดึงนะคะอ่ะเพราะฉันจะเหลือแค่ข้อสี่กับข้อห้า นะคะโอเคไหมนะ หนึ่ง สอง สามเนี่ยไม่ใช่นะคะทันเนาะ นะคะทีนี้ถ้าสมมติว่าใครทำเร็วๆเนี่ยคิดในใจอ่ะโคตรง่ายเลยคือ เอ็กซ์ อี เป็นไงนะ แปดไปไปกับฟลูออรีนนะคะอย่างละตัวมีสี่ก็คือสี่ แปดลบสี่เหลือสี่แสดงว่า เอ็กซ์ อี เนี่ยจะเหลือวาเลนซ์อยู่สี่ตัวก็คือสองคู่สองคู่สี่แขนนึกถึงสี่เหลี่ยมเบนลาบนะคะถ้าเรียนกับพี่แล้วเนี่ยจะนึกไวมากเพราะพี่จะให้ฝึกนะคะเขียนรูปร่างโมเลกุลด้วยนะคะให้ฝึกทำโจทย์เยอะๆอ่ะนะคะ อันนี้คือก่อนดึงทีนี้ถ้าสมมติว่าเรามาดูหลังดึง นะคะคำว่าหลังดึงหมายความว่าอะไรนะคะก็คือเราต้องมีการดึงอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวออกไปหนึ่งคู่ถูกไหมนะคะถ้าดึงออกไปหนึ่งคู่เราลองคิดง่ายๆนะคะว่าจะเป็นรูปอะไรลูกนะคะเราเอาจากรูปนี้มาใช้ได้เลย อืม เอามาเขียนมาอย่างนี้นะ อ่ะ เห็นไหมคำว่าดึงคู่โดดเดี่ยวเอาไปหนึ่งคู่ก็คือหนูฆ่าทิ้งตรงนี้ลูกชึบ เพราะฉะนั้นถ้าหนูฆ่าทิ้งเนี่ยหนูจะเห็นแค่ตรงที่เป็นไฮไลท์ตรงนี้ใช่นะคะเพราะฉะนั้นจะมีสี่แขนอิเล็กตรอนคู่เดียวหนึ่งคู่ตรงนี้ก็คือรูปอะไรลูกรูปม้ากระดกนะคะม้ากระดก ม้ากระดกหรือซีซอลนะคะ ถ้าเกิดในสสวทเนี่ยนะคะเขาจะเรียกมันว่าทรงสี่หน้าบิดเบี้ยว โอเคไหมม้ากระดกนะคะหรือทรงสีหน้าบิดเบี้ยวเพราะฉะนั้นนะคะข้อนี้หนูต้องตอบข้อที่ห้า เนี่ยทรงสีหน้าบิดเบี้ยวเนี่ยคือรูปร่างใหม่นะคะ ไม่ใช่เลยลูกไม่ใช่ทรงสีหน้าโอเคปะทรงสีหน้าเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ลูกคือนะคะมีสีแขน นะคะส่วนอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวไม่มีนะคะอะตอมกลางไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวนะคะเพราะฉะนั้นระวังให้ดีนะถ้าหนูเจอแบบเนี้ยทรงสีหน้ากับทรงสีหน้าบิดเบี้ยวหนูต้องรู้มันต่างกันนะคะซึ่งข้อนี้ถ้าใครนะคะตอนปีนั้นที่สอบเนี่ยนะคะแล้วไม่รู้จักคำว่าทรงสีหน้าบิดเบี้ยวนึกถึงแต่คำว่าม้ากระดกจบเลยทำไม่ได้ข้อนี้เพราะฉะนั้นเอาจริงเนี่ยข้อนี้หนูจะต้องอ่านหนังสือสสวทด้วยนะคะ เพราะนั้นเข้าใจยัง อะไรที่อยู่ในหนังสือออกได้หมดถ้าจะออกเอ็นนะตามหลักสูตรสสวทนะคะเพราะฉะนั้นหนูต้องจำชื่อมันแปลกๆด้วยนะหรือเนื้อหาอะไรก็ตามนะคะที่ไม่ได้อยู่ในนะคะที่หนูไปเรียนพิเศษมาอย่างเงี้ยนะคะเออนะนะคะ ที่เป็น เนื้อหาเนี่ยในรูปแบบเก่าหรือเวอร์ชันเก่าหนูจะต้องมานั่งอ่านแล้วเทียบด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะโจทย์ข้อนี้นะคะมันก็คือเหมือนจะแกล้งเด็กอะนะคะคืออย่างที่หนึ่งคือถ้าหนูไม่ได้อ่านหนังสือสสวทเนี่ยข้อห้าหนูจะตาย จบเลยนะคะอย่างที่สองคือเขาวัดความเข้าใจกับการประยุกต์เนื้อหานะคะนอกจากหนูจะต้องคิด นะคะรูปทรงของอ่า X E F C ได้แล้วนะคะซึ่งปกติตัวเนี้ยนะคะมัน มันก็ได้เจอนะนะคะแต่ว่ามันจะเป็นตัวที่ค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัว advance นิดนึงนะคะถ้าใครไม่เคยฝึกทำตัวนี้เลยเนี่ยอาจจะงงเลยมาถึง เฮ้ยอะไรวะ ถ้าเกิดมีการดึงอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวออกมาเนี่ยนะคะหนูเข้าใจไหมว่าดึงแล้วเนี่ยเวลาจะคิดรูปร่างใหม่เนี่ยคิดยังไง ก็คือวัดการประยุกต์อะนะคะวัดการประยุกต์ล้วนๆเลยความเข้าใจในโจทย์การตีโจทย์การวิเคราะห์โจทย์อ่ะแล้วงงไหมนะคะ เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้พี่ถือว่าดีนะคือเอาจริงไม่ได้ยากนะคะไม่ได้ยากแบบใช้ความรู้เกินเนื้อหาเลยนะคะอยู่ในบทเรียน แต่ใช้ความเข้าใจคือหนูต้องคิดและประยุกต์อะนะคะเพราะฉะนั้นก็จะตัดนะคะคนออกไปได้นะคะเกือบครึ่งนึงเลยนะคะถ้าประยุกต์ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นถ้าใครคิดว่าข้อนี้ตัวเองทำถูกแล้วก็เฮ้ยเฉลยออกมาดูแล้วเฮ้ยมันผิดแสดงว่าเรายังไม่แม่นพอเราไม่ได้อ่านหนังสือหรือเปล่าอย่างเงี้ยเนาะอืมนะคะอ่ะโอเค